สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ madutarot สำหรับวันนี้เราจะมาทายดวงของท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับ ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ เดือนนี้นะครับไพ่ใบที่1เนี่ยได้ไพ่7ดาบนะฮะเปิดมาก็7ดาบเลยนะฮะ ใบที่2ครับ ได้ไพ่ อัศวินไม้ นะฮะ ใบที่3ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะครับมีกงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วนะครับแล้วก็ใบที่4ครับได้ไพ่4เหรียญนะฮะ เอาละครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเราค่อยๆมาดูกันนะครับว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงนะครับการทำนายเป็นแบบกว้างๆนะครับใบที่1ครับท่านได้ไพ่7ดาบนะฮะสถานการณ์ของไพ่7ดาบตรงเนี้ยจะเห็นว่าเป็นเหมือนรูปโจรขโมยใช่ไหมครับความหมายของสถานการณ์ในเดือนนี้สำหรับชาวตุลก็คือว่า ผมขอจับคู่เลยนะครับ ถ้าชาวตุลเดือนเนี้ย มาดูตรงนี้ก่อนนะชาวตุลในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยถ้าคุณอยู่ในช่วงของการที่เราจะต้อง ถูกประเมินถูกประเมินในเรื่องของการทำงานต่างๆนะครับถูกประเมินถูกตัดสินหรือถูกพิจารณาหรือกำลังอยู่ในช่วงที่แบบ ต้องแสดงศักยภาพอะไรออกมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคน พิจารณาเราเนี่ย มันน่าสังเกตที่ว่า คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่เรียกว่า คุณทำสิ่งใดแล้วคนอื่นไม่เห็นนะ ทำดีทำงานเก่งหรือตั้งใจทำอะไรก็ตามเนี่ยคนไม่ค่อยเห็นหรือว่าคนที่มีผลต่อการพิจารณาตัวคุณเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นผลงานทำให้ ชาวตุลนะถ้า คุณไม่กระตือรือร้นที่จะแสดงผลงานให้เห็นหรือเจรจาหรือสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับ คนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย และเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวชาวตุลเนี่ยรับทราบ พูดตามตรงว่าคุณอาจจะถูกประเมินหรือถูกมอง นะฮะในมุมที่ เรียกว่าไงอะ สมมุติคุณทำ100อะเขาอาจจะเห็นคุณแค่50แล้วเขาก็จะ แปลคุณเนี่ยแปลความหมายหรือประเมินคุณแบบ50อ่ะหวังว่าเข้าใจความหมายที่ผมต้องการสื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ไพ่ใบที่1นะครับ7ดาบมันอาจจะสื่อถึงว่าคุณทำอะไรก็ตามเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะมองไม่เห็นในสิ่งที่เราทำทุ่มเท100แต่ คนไม่เห็นหรือไม่ถูกเวลาไม่ถูกกาลเทศะเนี่ยอาจจะทำให้การทำงานของเราเนี่ย มันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในสิ่งที่เราลงไปนะครับทีนี้ไพ่เนี่ย ใบที่2เนี่ยได้ไพ่ อัศวิน นะครับอัศวินไม้เนี่ยมันหมายความว่าไงครับ หมายความว่าการที่คุณจะทำงานอะไรให้ผลเนี่ยคุณจะต้อง active แล้วก็กระตือรือร้นนะครับการทำสิ่งใดเนี่ยถ้าไม่เห็นถ้าคนอื่นที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียกับเราเนี่ยไม่เห็นหรือไม่รับรู้เนี่ยคุณก็ต้องทำให้เขารับรู้ให้ได้นะครับแม้ว่ามันอาจจะเป็นงานที่บางคนบอก งานของผมทำเนี่ยมันเป็นงานเบื้องหลังมันเป็นงานที่เขาไม่เห็นคุณก็ต้องสื่อสารให้เขาทราบให้ได้หรือทำให้รู้ให้ได้นะครับอาจจะเป็นการแชร์ให้เห็นผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะครับผ่านให้เห็นทางโซเชียลหรือ ยังไงดีอะ ถ้าเขามีคุณเป็น contact ออนไลน์ใน social network อะไรพวกนี้คุณก็ลองโพสต์ลอง tag บ้างอะไรบ้างก็อันนี้ต้องดูมารยาทด้วยนะว่าเจ้านายเขาให้ tag ให้เรา tag หรือเปล่านะครับแต่พยายามสื่อสารให้เห็นนะครับเพราะว่า ถ้าคุณไม่มีการสื่อสารไม่มีการเจรจาไม่มีการส่งสารไปให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบเนี่ยต้องยอมรับว่าเดือนตุลาคมเนี้ยคุณอาจจะทำงานแบบ อย่างที่บอกอะทำ100แต่เขาเห็น50อะเขาก็จะเมินเรา50ทำ100เขาเห็นเรา60เขาก็จะเมินเรา60เนี่ยดังนั้นเนี่ยพยายามสื่อสารพยายามเจรจา แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยบางครั้ง เราก็ต้องรู้จักการใช้ไหวพริบและลูกล่อลูกชนบ้างนะครับคือถ้าคุณเป็นคนซื่อและเถนตรงเกินไป แล้วอยากจะได้ อะไรอะผลงานที่โดดเด่นในเดือนตุลาคมเนี่ยมันอาจจะยังได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของชาวตุลนะครับว่าคุณต้องการไงบางคนบอกว่า ทำงานไปเหอะไม่ซีเรียส ทำไปเหอะทำได้บุญได้อะไรไปแต่ว่าเจ้านายไม่เห็นก็ว่ากันไปนะ อีกมุมนึงนะ เรื่องงานผมเห็นไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะครับผมทายว่า ชาวตุลเนี่ยมีโอกาสจะได้ย้ายที่ทำงานไปที่แห่งใหม่ที่อยู่ไกลกว่าเดิมได้เปลี่ยนที่ทำงานก็ได้นะครับแล้วจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะ ผมยกตัวอย่างนะบางคนเนี่ย ทำงานเนี่ยอยากจะไปสอบหรือไปที่ทำงานใหม่โดยไม่บอกให้เพื่อนรู้เนี่ยเดือนนี้ ปรากฏว่าผลออกมาคุณได้ไปอะฮะคือถ้าคุณหวังในเรื่องของการโยกย้ายงานหรือการได้งานใหม่โดยที่ เรียกว่าไงอะ คุณอาจจะไปสมัครหรือไปสอบหรือไปสัมภาษณ์โดยที่ไม่บอกให้ใครรู้เนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จมีสูงนะ ผมอธิบายตามหน้าไพ่นะครับถ้าคุณไม่มันมีเคล็ดลับนะถ้าคุณไม่พูดไม่บอกใครเยอะโดยเฉพาะคนในที่ทำงานเดิมหรือหัวหน้างานโอกาสที่คุณจะได้ไปงาน ไปทำงานใหม่หรือย้ายงานใหม่มีสูงมากนะครับเพราะมีไพ่เจ็ดดาบกับไพ่ราชาไม้ขึ้นคู่กันนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้มันก็ ไงเหมือนปิดปิดบังบังอ่ะถึงจะเป็นไพ่เกี่ยวกับเหรียญนะแต่ผมพิจารณาดูโดยรวมเนี่ยถ้าคุณทำอะไรก็ตามที่ ไม่เปิดเผยหรือเป็นเรื่องเฉพาะทาง อะไรอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มที่จะเกิดความสำเร็จถ้าคุณยังไม่เคยสำเร็จเนี่ยมันจะหมุนเวียนมานำคุณไปสู่ความสำเร็จมีหลายท่านนะครับ ผมเชื่อว่าเดือนตุลาคมเนี่ย ถ้า ท่าน ทำอะไรช่วงรอยต่อระหว่างเดือนกันยาตุลาเนี่ยเดือนนี้จะเห็นผลก็คือ 1. ถ้าใครสายราชการอาจจะได้บรรจุโยกย้ายงาน 2. ถ้าใคร ทำเอกชนหรือ อะไรอะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามแล้วอยากจะเปลี่ยนที่ใหม่โดยไม่บอกให้ใครรู้อะไรเยอะเนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จและก็ได้ไปอย่างปลายทางที่คุณมุ่งหวังเอาไว้นะครับส่วนเรื่องของการเงินนะ การเงินเดือนนี้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เรา ประมาทหรือไม่ได้วางแผนเอาไว้นะครับมีโอกาสเกิดรอยรั่วทางการเงินนะครับมีการใช้จ่ายเงินไปแบบ ไม่คาดคิด มีแนวโน้มสูงที่จะ1นะครับถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายหรืออะไรก็ตาม มันอาจจะเกิดเรื่องของการสูญเสียเช่นข้าวของเสียหาย เงินเก็บไม่ครบนะครับ มีหนี้มีสินไปหมายถึงว่าเราเนี่ยมีใครยืมเงินไปเนี่ย เวลาทวงเงินคืนก็ได้คืนไม่ครบหรือโดนผัด วันประกันพรุ่งนะฮะมีแนวโน้มสูงมากนะครับการลงทุนอะไรบางอย่างที่เป็นการเสี่ยงโชค หรือไม่ถูกระเบียบ พวก การลงทุนหรือการเสี่ยงโชคแบบยังไงเดีย เอาเป็นว่าแบบมันสีเทาๆหน่อยแล้วกันนะครับดูแนวโน้มว่า คุณไม่น่าจะได้โชคตรงนี้มากนักนะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าคุณขยันทำงานนะครับลักษณะในเรื่องของการค้าขายนะครับการแลกเปลี่ยนการเดินทางการเป็นตัวกลาง ขายสินค้าต่างๆนะฮะและการติดต่อทางไกลขายออนไลน์มีโอกาส ได้รับ ผลตอบแทนได้กำไรดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนาะ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยชาวตุลระมัดระวังนิดนึงเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับแล้วก็ไพ่เตือนมานิดนึงว่าให้ชาวตุลเนี่ยพยายามประหยัดอดออมแล้วก็แบ่งเงินไว้ส่วนหนึ่งคือ ถ้าคุณมีอะไรก็ตามสมมติคุณมีงบ กันไว้ละว่าอยากจะลงทุนอยากจะซื้อหุ้นสมมตินะครับ คุณมี 100% นะครับไพ่นี้กำลังจะเตือนว่าคุณอย่าลง 100% นะครับคุณอาจจะต้องแบ่งสัก 40-60 หรือ 70-30 ก็ได้นะครับแบ่งส่วนหนึ่งไว้ สำรองเงินเผื่อใช้ในการ กรณีฉุกเฉินนะครับเพราะอย่างที่บอกครับมันจะมีรอยรั่วทางด้านการเงินอาจจะทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายต่างๆโดยที่เราไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นเนี่ย เตือนไว้นิดนึงว่าถ้าคุณอยากลงทุนหรืออยากซื้ออะไรเนี่ย100เนี่ยคุณกันมาเหลือสัก 60 40 หรือ 70 30 ก็ได้ก็คือ ลงทุนสัก 70 อีก 30 เก็บไว้เป็นเงินสดเพราะมันมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดรอยรั่วตรงนี้ขึ้นนะครับ มันจะมาจากอะไรก็ ยานพาหนะการเดินทางความผิดพลาดของธุรกิจหรือเรื่องทางการเงินที่มีรอยรั่วเกิดขึ้นนะครับบางคนอาจจะลืมเรื่องของภาษีนะฮะลืมเรื่องของค่าปรับอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าเงินชดเชยถ้าใครเป็นนายจ้างอาจจะมีเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยต่างๆให้ลูกน้องอะไรพวกนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเอาละฮะทีนี้นะ เรามาดูกันว่า ในเดือนนี้เนี่ยชาวตุล จะได้เกี่ยวข้องกับ คนที่มีลักษณะไงเป็นคำใบ้ที่จะมา ให้ผลดีผลเสียกับเรานะครับมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับขอจับได้ไพ่2ใบนะฮะ ใบที่1ครับ ได้ไพ่ราศีเมษก็อาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีเมษก็ได้นะครับ ใบที่2ครับคนเกิดวันศุกร์นะครับหรืออาจจะเป็นคนลัคนาราศีพฤษภหรือราศีตุลก็ได้นะครับอันนี้ก็คือคนที่คุณจะเกี่ยวข้องในเดือนตุลาคมนี้นะครับ madutarot นะครับสุดท้ายก็อยากจะฝากให้ท่านกดไลค์กดแชร์ คำทำนายนี้ให้กับเพื่อนชาวตุลทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ